ตัวนี้ขายมือสองนะครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ลูกค้ามารับไปนะครับ ไม่ใช่รับหรอกส่งให้เขานะครับ ตัวนี้เจ้าของแท่นอยู่ไหนนะจำไม่ได้ <laughs> ตัวนี้คลาสดี PD 1500นะครับ ของช่างวุฒินะครับ มีโปรเทคด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะตัวนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ไม่มีโปรเทค ตัวนี้ขนาดแท่น 2U นะครับ ลึกน่าจะไม่แน่ใจว่า 20 หรือ 24 นะครับ หม้อแปลง 65 โวลต์ 3,000 VA แล้วก็ Protection มาพร้อม C filter 6 ลูกนะครับ C เมไมโคร 100 โวลต์ 6 ลูก สเปคนี้ขับ 18 ได้ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแท่น GCD นะครับ สเปคประมาณนี้ครับ มาลานีพุทธก็ของช่างวุฒินะครับ ไดโอด 2 ตัวนะครับ 50 แอมป์ 2 ตัว แล้วก็ป้องกันลำโพงก็มีป้องกันลำโพงรีเลย์ 30 แอมป์ 2 ตัว ก็แยกฝั่งนะครับ ตัวนี้หม้อแปลงโอ้ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ คุ้มๆครับแท่นนี้ แท่นนี้ปล่อยไป 7,900 นะครับ ก็เดี๋ยวพามาฟังเสียง เดี๋ยว test เสียงให้ดูกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
ไผเด้อายเปิดใจให้ขี้เหล้าแน่เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่
โอเค ไปกันแบบรวดเร็วนะครับ เพราะรีบรีบไปส่งของ เดี๋ยวไม่ทัน เพราะเขารออยู่ เดี๋ยวเขาจะด่า <coughs> ย้ายมา channel ขวา
ลองคบเบิ่งบ่เสียหายถึงน้องมักเหล้าแต่ก็บ่เคยกลัวไผ
โอเค ใช้ได้ปกตินะครับ ส่งงานครับ เดี๋ยวปิดฝาแพ็คของส่งนะครับ จัดไปครับ